ဝလာရေတီဘောကိုဖိုဒပူတော့ဝဲဝလာကွိုင်တက်စောဒီပါခဲလေတော့ပူဝဲတိယိုတော့တက်စောလောလီတခါနာနော်အနောက်ကနေဒီတော့ပါလီကတဲ့ကူတမှုတကောဒါခေါ်ဘာသာနာကတော့ဖဲပူကွီနေတာခမ်ဘိုဒီးယားတော့ယိုအတတ်တရတက်စောအာကိုနေရသပိတော့တေကဘာတီတကောတိတဖာတော့ညိုင်တဲ့ချုံမတာလေရကတဲ့ကူကညောနော်အဝဲပွာလေကွာတက်စောတိတဖာနေနော်တာကစောခိုင်နေယဟိနေဝဒါလ Bright T V နော်အဝဲကွယ်လောဝဲတာကစောခုတော့တေဝဒါလ สาวชวนหนุ่ม ยี่สิบเอ็ด มาดูแมวที่บ้าน ซ้ำยังอ้างโสด พอไปถึงแฟนตัวจริงโผล่กระทืบสลบปางตาย เอาไว้ เมวดาตากซอคุตอเนาะตาปกว่าคีชีตนี่ตกาเตเวว่าปมือโพดกาตะเลกวยอเลกเดเตวดาเลกว่าดอกตามีญอเตเวเลตาลอมีเนี่ยตามีโอรามา အတလေယိုအတကတော့မေတေဖာပီဒူမဲနေနော်ဘာလောနော်ခေါ်ပြောကေဝဒတာကွဲမှုအဲလလမီကိုအတာကွဲမှုအခုတတော်နေတာအလာပွားကွဲတော့လေကွာသမီရအဝဲအော်ဒါပါလီတော့ဖီကြော်လောရတဲ့နော်တခါဒီတေဝဒလေတာတဘလီလောနော်သာဝါလို့ပါတပေါ်မှုတကလည်းမောကွယ်ဝဒတာပေါ်ခွာခီချီတနိကကြတဲ့နေအမေဝဲသေးရတဲ့ဝဲလက်တူလို့ပါတယ်လောဦးလို့ဝါလေတာထူတီပစီတာနေသဘူးစီတဝဲအဝဲနေမေတာဆောခုတော့နော်တာဆောခါလေကွယ်လောဒါလလာတော့ခီချီလူတော်လာပူကွီလီတနိညာကဒါသောသချီလီနာနော်ပူကွီခုတော်လီတာကစောတခိုင်နေတယ်အဝဲကွယ်ဝဒဆုမေညာတေဝဒဖဲခိချီလူသောတချီခီခီတိုခီချီယဲနေဝမာတာကစောနေပါဖလာထောဝဒကြကြအီတေဝဒဒုဖိုထဖိုတဒုအကေဝဒဖခဖွန်နော်အမီလောကလဘီမအတောခိချီတနီအဒုဖိုထဖိုအဝေဒနော်တလဖကဖွန်ပကောလဘီမ်ဒဂိုင်နေတဲ့ဘာတမဒောနတ်ခလုတေဝဲအဝဲပါဖလာဝဒချီချီတော့တေဝဒလေသတိညာလာတဲ့တပ်ပေါ်မှုတကတဲ့အတတေသာလာဝါတို့ပါအဲဝီဘလောနေတဲ့အတလေကွဲသာလာတဲ့တေဝဲနော်တလေပုံမဝဲဒခီနေမေဝဲလေတေဝဒဝဝါဟာကေတူတမဒပတိသာတာဂီတာကလူနာကေရတာလလာတော့ခီချီတသောတော်လီချီခီချီတသောဝမာတော့ခီချီလူသောမနေတဲ့တာဂီနေသောတော့တေတော့အဘဒူတေဝဒသာပါဖလာတော့တီကိုတေပါနော်တာကစောနေကွေတော်ဝဒဆုမေညာတေဝဒဖဲခီချီတသောမှုနာခေါနေဘီမ်ပကောလဖကဖုန်တကိုင်နေအဝေဒတော့တကောတိဖာလေလေအောတီလောမေရတဲ့နော်လေတာလောတော်ကိုဝဒတလာစမိုင်လန်လေဖထယာနုနော်တေဝဒဖဲတလေဟာတာဟာလောခါနေတဲ့ ตาโตละตาเดตาปมือตกะอามีโลกเวเลอีเนาะโอตาอามีโลกเวตาละตเมมีนก็บะอามีโลกเวเลอีเนาะติญาตาเพตาฮาลอเมญานี่ลอเนาะเตกิเตกอตาเดบ้านหนูบ้านดา <coughs> วิบลอนี่เดตาปมือกะอาตาเตตาเทวดานั่นแหละฮะเอาวิตาสุตคลือตาเตตาตานมีบาคานี่เนาะพ่อเราตาจูมันเดิมตาวีนี่เดมาตาติก็ติญาลตายะเดวิบลอนี่เดเมเลชิโนออตีขาชิโนตบิคอดอจิจานี่หมอเอ่อวิบลอนี่เดอาตานี่ลวยพาตอลีเนาะอาปตอตุเลปาลคาจีกลอทอจูออนก็ติจิจานี่ดีเทวดาเตกิเตโกตาเนี่ยปัวอาตาเนี่ยอาตามือเป้านะเออบ้านอาตาสิเลนี่ออ วิบลอนี่เดเลคีบลอนี่เอาไว้ได้คือเราไว้ได้อาตาอ่า ไอ จี อ่ะไม่มาตาดูเลยจิจานี่หมอไม่ไม่จะได้ดีเด ไอ จี ป่ะอาโคตาตัวเร ไอ จี เดคือเราไว้ได้อาตา ไอ จี นี่วิบลอนี่เดเตกิเตโกตาเลตาเซงตอจิกาตอตอปูเทวดาเอ่อวิบลอนี่พักพลปกลบีมเดไอนี่เดอาเวดาตีกว่าเวดาตาปมุดกันเนี่ยลอตีลอเชปว่าตาเตตานาเนี่ยดูตบลุตอนยาลีจีนะตาบ้าตาตียาจีแต่เวดามินไตโตอ้วตัวอ้วจีจาที่หมอตาปมุดกันตาเทวดาเลตาไตโตรูบาเทเวเนาะไฟหญิงยืนยันว่าโสดเนาะแต่ตอนรู้ว่าเรือเวลาเรืออาฮักเลยหรอฮูลากอลีด้วยเวลาจีจานี่นี่แต่กาดีบาเนาะเทเวต่อมาฝ่ายหญิงได้ชักชวนให้ไปดูแมวที่บ้านพักในพื้นที่ซอยเขาตาโลเนาะเทวดาเลคีบานี่เดตาผมมือกันเนี่ยตาเตตาเลกว่าตามีเลยตาลอมียเทวดาเนาะตาลอเดตบุดีเพนจีบาก็เวดาซอยตบนามีเลซอยเขาตาโลเทวดาอาตาเวตาเลลาเพลยเด้อ โอ้ปผมมือมันเลยกว่าตามีที่ตัวยีเตนี่เนาะว่ามีมันเลยกว่าตามีนะเขามีว่ากวยมือนะเลยเรามีคนตาเหรออืมเอาไว้เลเวดาลาเพลตาเลตือฮีบลอนี่เด้อตากว่าแล้วข้อพีปปควาปลาตาไปที่เมียโอ้ยเนาะอีตาติยาตาคำเปียบักเมียนะเนาะตาตาเนี่ยเพนนี่คันนี่ตาเนาะตาตาตาชมมุ่นี่ตาชมมุ่ตาลีตาเฮ้ไม่เอาว่าความไม่มันตาเลยจีจานี่หมอแต่ฝ่ายหญิงอ้างว่าเป็นรองเท้าของคนในครอบครัวเนาะตนจึงตัดสินใจเข้าไปในบ้านตาผมมือกันนะตาเตตาเอ๋ชมว่าตาทำมีเกแต่ข้อผีหรือป่าเดินเพื่อปุ๋ยหรอเนาะอ๋อจ้านี่เขาอ่ะเวลาเลยว่าหนึ่งเวลาคุยนี้แต่เวเลยว่าหนึ่งเวลาป่าเดินผู้นี้วิรนี้แต่เวลาขณะอยู่ในห้องฝ่ายหญิงมีพฤติกรรมพยายามยั่วยวนเนาะป้าเทวดาเพตาเลยชิหนอเลยอันเดบุเซิงตกันนี่ละตาผมมือกันเนี่ยดูอีหลอกเกวมามาอย่าเด้อเนาะลวยนี่กวยนี่ไว้ได้ตากมีกอจีเมื่อตาทอดดอกปอปือเนี่ยเด้อตาเนี่ยคอมโยจานี่ล่อวิบลอนี้แต่ว่าแต่ฝ่ายตนยืนยันว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแต่อย่างใดเนาะบ้านชนะกิโลนี่เดี๋ยวเพนี่คานี่ดูตาปกความบีมเดือนบ่แต่ว่าตาเปิดตาตานี่จีนะแต่แต่เลอตาดอนมีจีบาไม่ไว้เลยแต่ว่าได้เนาะกระทั่งไม่นานนักแฟนหนุ่มของฝ่ายหญิงได้กลับเข้ามาภายในบ้าน เทวดาจะจุพูละนะปาปัวควานกะเฮเปอร์รอตัดที่ยากิเลคีเตอวาเนเทวดาตาเฮเปอร์รอวดาเลเดบุที่ก็เนี่ยไม่เวเสียเทวเดตาตปียนี่ก่อนที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกายตบตนทันทีทั้งบีบคอตบและกระทืบอย่างรุนแรงเป็นเวลานานนับชั่วโมงจนหมดสติด้วยตื่นเวลาใต้ก็ว่าหนึ่งแล้วเดิมพุทธนี่หรอเทวดาน่ะเนาะตัวคนน่ะมาอีหลอกเวเนาะอาตาลวยนี่กวยนี่ตาอีไงเอาว่าฮักกิโลเอาว่าอีหลอกดอกเวเนาะตัวปียาเนี่ยไม่ตาเมนวิเนี่ยอุบาลอมือเวทีอ่ะเนาะตาดูดูโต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 เตเตเลลูตาที่นี่ตามาไปเลยนะแต่ยาเวดาตาที่นี่บาลาดาริยาเตเวตาตาปิโนโลเวตาตาตาติบานี่อืมวีบอนี่นะตาเตปลีเตผูตาตบลุมียาตาเวเนี่ยเตเวดาปดุปปานี่เนาะเนเฮวาเนี่ยไม่ชมไม่เกมตกาเลยช่วยโพเฮ้เฮตามมาตาก็มีก็จีว่าเลิกคีบอนี่แต่ตาตาปิโนตาตาเปลปูเวดาตาจันนี่เนี่ยตานอทตากยอกยอเนาะวีบอนี่เตเวดาแฟนหนุ่มของฝ่ายหญิงได้ปล่อยตัวแล้วบังคับให้ตนออกจากบ้านเนาะถึงไม่เลิกตานอกจากตาตาบอนี่นะตาปลากวิตาจีน่าตาผมมือกันเนี่ยว่าเนาะปลากวิตาบอตามเมื่อเวลาตาหาเท่ากี่เลือเดือเคลเทวดาเอ่อหาเท่าเดือเคลเนี่ยตาโตรนตาเป็นตรที่เมียบ้าตามเมื่อตาท่องได้แล้วเหือกป่าเทวดางุยลงได้เลยนี่ป่านี่เทว ท่องเหือกป่าท่องเหือกป่ายาเทวอืมนี่ป่าเนี่ยตางุยเราเลยเหือกป่าเลยนี่ป่าวิรอปัวตากี่พอลงมาตาสักเตตะเกลจานี่นะบ้านโดนตาเกตโลโลกตื่นตาเด้อเออวิบลอนเนี่ยตาบุตาตีตาตุยตาเมียวที่เวดาห้วยปานกันบ้านโดนตาเลเชื่อเวดาตาเลตาชาฮีนี่เนาะแล้วคีบอลเนี่ยตาเลเตอร์เวดาเลเปอร์ก็รู้เอ่อตากีตากลูลาเกราตาติดพันเนี่ยตาเตปียมาเปอร์ก็เลจ่อเพริกลานี่หรอวิบลอนเนี่ยตั้งซอกเวกเวเตเวนายภัคพลระบุเพิ่มเติมว่าทราบภายหลังว่าไฟหนุ่มแฟนหนุ่มของฝ่ายหญิงได้ไปแจ้งความกล่าวหาว่าตนเป็นโจรบุกรุกเข้าไปในบ้านโดยพลการเนาะตาที่ยากดาเกเลคีตราเกตาปมือกันเนี่ยว่าตาเลเตอร์ตาจีอาตาเลเตอร์ตาเนี่ยเทวดาเลเลนึกลอเลอ่าตาเดปูเลตโดนี่บ้าตาเควตายาบาบาชานากิโดตาเตลุลุลอเทวดาตเมเลตาเลทบาเกกปาเลงุยลอลปาเดบุเลว่าเดลปาเดบุเมบาเนาะตเมตาเมตาโตบาနမနေလောတာအော်ရနေတာကရေတေဝဒမေပွာလာအထကွဲမူသားလောတေဝဲอืมအခုတတော်နေတဲ့တေဝဒครอบครัวผู้เสียหายขอให้เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการสืบสวนข้อเท็จจริงเพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวเนาะลากเตอร์นี่เดเทวดาเลดูพุทธภูเอ่อเลตาปควาลาบ้านดูกันนี่เด้อ เมื่อเวลาเปิดก้อนนี่โคทีตั้งที่ตักลมเมคลีวีบลอนี่เดนกบ้าจีญอกกีตาลาตอหมออะคอมยอนี่เดบิมเดกันนี่ดูว่ามาบ้าดัวนัดคือลอจีจานี่นี่เอ่อตัวคนนี่เดไม่ไม่เจอแล้วเอาไว้เลยมวยเราแล้วกว่าเดือปู เลท่อว่าเรือกปาเลมันนี่ชั่วผู้ประมาณเดบกเตตมิวไอ้นะปะอรเนี่ยเครเนาะแต่สิ่งยาเวลาบาจีจานี่นี่เออตั้งซ้อนนี่เดกวยเวลาตุเพนี่ลอเยด้านี่เยตาเป็ดที่นอพานี่ชมมุตาเลบ้านดอตาปมมือกันนี่อาวาตัวบาคนเอาเว กู้เข้าไปได้เลยก็อ้อชาลอากาศเถอะจีจานี่นี่ชมมุตาจานี่หมอ เนาะดวเวลาละวันนะตากินชูบาจานี่คออ่ะเอออากูตาตอนนี้ดวเวลาตาเชิงโตโอดีเตเตโตเออก็ดูอสามีชามันดึงดาวิบลอเดลักียากิจานี่เถอะไม่เวลาว่าเรือตสาทอตามีโตอชาโนมีดีแต่ว่าว่าให้กินตัวลี ว่าโดนว่าตอนที่ตามีอชาคือเดี๋ยวพี่นี่แล้วตามีก็ตีคอ เออเอาไว้นี่แหละไม่ไว้ได้เอ่อตากระซอเลเกเท่าได้ตามมาลุนค่าเนาะตาเริ่มเกปอตีปอควาเดี๋ยวว่าบลอเดี๋ยวมือผมมือพนี่ตนี่บ้าบาดกาเนาะว่าเควตรีเควตรุนาเกคลีมาแต่เริ่มปอควาเนี่ยไม่ไม่บ้าขาเด้อตากีตากลุนค่านี่เดี๋ยวปลอตุปลอตายี่เกก็ซื้อกับลาดิตัวเดี๋ยวปาดกาอีเนาะเลตุเจ้าว่าว่าให้กินไม่บ้าอุลกลูขาตีนันตีคอลอแล้วปาเดเวนี่เนาะเออตาเกเกตาเลปาเดบุเอว่าไม่ขาตีนะนะเกว่าไม่เตบีเตเบเลเออปาระเฮว่านึมาตรอปายมาขาตีกว่าจิจานี่เด้อว่าตากมารู้สิบ่าไม่ไม่จานี่หมออาตาเนี่ยเรกลาละอัตตีบาคนนี่เด้อกิเตพระตาเมตาตอตีลอปีลอผู้โนมาอีเตน่ะเนาะบ้าปลอตาบ้าขาเดตามีตากินไข่นี่แล้วขี้นี่เด้อตัวนอจีอ๋อดอกกูดอเวเนาะผู้ดูจาลีปอควาตีตพาว่าไม่มาซื้อแล้วกว่าสามีอย่างนี่เด้อกว่าคู่กว่าขี้มาไม่หมุนอจีไม่ตีเนี่ยแล้วกว่าแล้วว่าเด้อบุตรีเนาะแล้วกว่าแล้วตาลอลากันเนี่ยกูอยากเจ็บผู้โอเคดูสิ่งอย่างให้ปลอลตาเทยหรอตาเบลอ